มาทีเดียว 2 ราย ฟอเรสต์ยื่นข้อเสนอคว้านักเตะแมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดเอาไงดีหลังฟอเรสต์อยากได้2แข้ง ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน ยืนยันว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่น 2 ข้อเสนอถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อดึงดีน เฮนเดอร์สัน และแอนโทนี เอลังกาไปเข้าถิ่นซิตี้กราวด์ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ เฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวเมืองผู้ดีวัย 26 ปีส่อแววต้องอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหลังปีศาจแดงไปดึงอองเดร โอนาน่ามาเฝ้าเสาเรียบร้อย โดยซีซั่นก่อนเจ้าตัวก็เคยโดนปล่อยไปเล่นกับฟอเรสต์แบบยืมตัว แต่ทำผลงานได้น่าประทับใจ ส่วนเอลังกาปีกสวีดิชวัย 21 ปีก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดในยุคของโอเล่ กุนนาโซซา แต่หลังเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เข้ามาทำงานในโรงละครแห่งความฝัน ก็หลุดเป็นตัวละครสำรองยาว และมีหลายทีมสนใจดึงไปเสริมทัพ โดยนอกจากฟอเรสต์แล้วก็ยังมีเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ที่จับตาสถานการณ์อยู่ โรมาโนทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยื่น 2 ข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข้อเสนอยืมตัวสำหรับดีน เฮนเดอร์สัน และข้อเสนอถาวรกับเอลังกาฟอเรสต์ต้องการบรรลุทั้ง 2 ข้อตกลงหลังจากปิดดีลดึงโอล่า ไอนามาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว โรมาโนทิ้งท้าย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ